เศรษฐกิจยุคเนี่ย ขายอะไรก็ยาก หาเงินทางเดียวไม่พอแล้วว่ะ ต้องขายอะไรเพิ่ม
ขายน้ำพริกกันไหมพี่
น้องน้ำพริกเปล่ามีแตงด้วยนะน้ำพริก เฮ้ยพี่ น้ำพริกก่อนพี่พี่รอก่อนพี่ทำไมน้ำพริกขายไม่ได้วะไหนมึงลองกินดิ อร่อยเผ็ด กูว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ ของขึ้นเหรอวะ
เปล่าพี่มดมันกัด
ยืนทั้งวันเมื่อยชิบหาย
หมดปัญญาแล้ว
กูว่าต้องขายทางออนไลน์
สร้างเพจ
ถ่ายรูปปรับโปรไฟล์
Content of the King
ยิง ad
รู้ แต่ทำไม่เป็นไง
มีสอนขายของออนไลน์ด้วยนะ
บ้า
ไม่จริง
มั่วใครเขาจะมาสอนบ้าเปล่า
มาขายของออนไลน์กับ The Icon Group ดีกว่าครับ เรามีโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ครบวงจร ตั้งแต่การสร้างเพจ แต่งภาพ เขียนคอนเทนต์ ยิง ad มาขายของออนไลน์แบบมืออาชีพ พร้อมจบครบที่สุดแล้ว The Icon Group เปิดรับตัวแทนทั่วประเทศ